ต่อใช่ปะ
อ่ะเดี๋ยว
อ่า
อ่ะเดี๋ยวก่อนเริ่มใหม่
ต่อต่อครับตะกี้
อ่ะต่อกับคลิปเมื่อกี้นะครับอันนี้อยู่กับเสี่ยหนุ่มนะครับ
ตะกี้จะโชว์ไฟสักหน่อย นะครับ นี่ไฟเป็นไงสวยงามนะ
อันนี้คือไฟวิ่งใช่ไหมเสี่ยหนุ่ม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะดูมุมกว้างเดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างๆนะครับนะอันนี้คือไฟเขาเรียกเขาเรียกไฟผ่าหมากเนาะ
ใช่ใช่ใช่
จอดไฟผ่าหมากคู่นะครับนี่เลยใครอยากได้แบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเบรกให้ดูเดี๋ยวเบรกให้ดู
อ่ะเดี๋ยวดูไฟเบรกด้วยนะครับไฟเบรกอันนี้เป็นชุดของ Raptor ก็มาจัดแม็กจัดยางนะครับแล้วก็อุปกรณ์รอบคันนะครับ อ่ะเมื่อกี้ไฟเบรก
สวยงามสวยงาม
ไฟเบรกก็จะเห็นขึ้นเป็นแผงเลยใช่ไหมเสี่ยหนุ่ม
ใช่ใช่ใช่
นะก็จะเป็นลักษณะ แอล อี ดี ทั้งคู่
ใช่ครับ
นะประหยัดไฟด้วยนะไม่ร้อนด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเป็นลักษณะไฟวิ่งนะรุ่นใหม่ๆต้องเป็นไฟวิ่งหมดแล้วนะครับนะไฟวิ่งถ้าเลี้ยวก็จะเลี้ยวแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อ่าถ้าปิดก็ เราเปิดไฟหน้าเสี่ยหนุ่มขอดูไฟหน้าหน่อย นะครับ อ่าไฟหรี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะนี่เลยเนี่ยเสี่ยหนุ่มจัดให้นะครับนะก็ก็จะเป็นรูปตัว U นะครับ
ใช่ใช่
ข้างล่างเป็นรูปตัว O นะครับนะ นี่อย่างนี้เลยสวยๆนะครับไฟเลี้ยวนี่วิ่งเลยวิ่งซ้ายขวาแล้วก็จะมีกันชนนะครับต่อไปก็จะเดี๋ยวจะใส่กันชนเดี๋ยวช่วงช่วงบ่ายๆเราจะได้ไม่เห็นของแต่งอ่ะ
ใช่ เดี๋ยว อ่าบ่ายๆเดี๋ยวมาดูเวอร์ชันเต็ม มามามาดูเวอร์ชันเต็ม
เวอร์ชันเต็มของ Raptor
ใช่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 ครับผมโอเค
แล้วตรงนี้อยู่ไหมเสี่ยหนุ่มเนี่ย
ตัวนี้จะไปพร้อมกับกันชน
อ๋อตัวนี้เป็นหูลากเนาะอ่าเป็นหูลากไปพร้อมกับกันชนเลย
ใช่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  เดี๋ยวชุดใหม่ที่จัดมาจะมี ชุดลากอีกต่างหาก
อ่าชุดลากอย่างเช่นพวกลากเรือลากรถ
ใช่ใช่โหมดไฟ
อืม
มาคอยดู
ได้ ได้หมดเลย
อ่า
ชุดนี้เป็นของ Hamer ได้หมดเลยนะครับนะด้านหน้าล้อใส่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ยางสามห้านะครับยางสามห้าแม็กลบสิบแปด นะครับ นะ สามห้าลบสิบแปดก็เป็นปีกเดิมโช้คเดิมแต่ว่ายกเพิ่มชุดหน้ากระจังหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่าจะออกมาแล้วคันนี้หล่อแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเสี่ยหนุ่มจัดให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ